เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปตามหาความลับกันต่อดีกว่า
ความลับเกี่ยวกับอะไรเหรอพี่ฝน
อ๋อเกี่ยวกับเงินอย่างเดียวเลยวันเนี้ย
บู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 
บุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
บอกบอกว่าพี่ฝนยังงกไม่เคยเปลี่ยนแปลง
แหมก็ฉันอยากจะทำบ้านใหม่นี่นา
ฮะทำบ้านใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วทำบ้านใหม่คราวนี้พิเศษมากเลยละขอบอกไม่เคยมีใครทำมาก่อนบนโลกใบนี้ด้วย
มันจะพิเศษยังไงพี่ฝน
เดี๋ยวพาไปดู
ฮะพาไปดูด้วยเหรอ
แต่ก่อนจะไปสร้างบ้านใหม่อะนะเราจะต้องไปตามหาเงินในสถานที่ที่เป็นความลับซะก่อน
โอเคสถานที่ที่เป็นความลับในซากุระมีด้วยเหรอ
มีมีเพื่อนบอกมาหลายที่เลยละขอบอก
งั้นก็ไปเริ่มตามหากันเลยพี่ฝน
เราจะต้องเอารถไปก่อนไม่งั้นเราจะต้องเดินไปไกลแน่นอน
ไปที่ไหนเนี่ยต้องเอารถไปเนี่ยฮะ
นี่ไงไปหลายที่เลยแต่แบบว่าตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกันใกล้ๆบ้านเรา
ตรงไหนอะ
นี่ไงข้างๆบ้านคนอื่น
ข้างบ้านคนอื่น
<laughs> อันนี้เป็นการตามหาเงินในเกมนะทุกคน
โอเคนี่บ้านหลังเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วที่หน้าบ้านหลังเนี้ยเขาจะมีเงินวางเอาไว้ที่ตรงอะไรนะเขาเรียกว่าม้าหินอ่อนใช่หรือเปล่า
ม้าหินอ่อนตรงนี้เขาไว้ก่อกองไฟ
นั่นแหละถูกต้องเลยดูซิว่าเราจะได้ตังค์กี่บาท
หนึ่งพัน
โอ้ได้เยอะชะมัดเลยนะเนี่ย
บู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 
บัวปุ๊กปิ๊กตรงนี้มีอีกแล้วเข้า
อืมบู
บัวกินอะไรอ่ะ
ข้าวโคกปลาทูของฉันเอง
โอ้โหทำไมของบัวนี่ทำไมข้าวก้อนโตจัง
โบสั่งพิเศษ
บัวสั่งพิเศษงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหเดี๋ยวคราวหน้าขอฉันมั่งกันแล้วกันนะปุ๊กปิ๊ก
อ่าของโบนะใช้ปลาทูหมดไปของเดือนนี้แล้วอ่ะ
ฮะหมดของเดือนนี้งั้นเหรอ
ถูกต้องอ่ะ
โอ้อย่างนี้พวกเราจะต้องไปหาปลากันใหม่แล้วล่ะสิ
ใช่แล้วไปหาปลาอันใหม่มาดีกว่า
จะว่าไปเมื่อกี้ฉันเก็บตังค์มาได้เท่าไหร่
เมื่อกี้ได้อีกหนึ่งพันไง
อ๋อเออใช่จริงด้วยเดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นกันบ้างดีกว่าเห็นเพื่อนบอกมาว่าข้างหลังคาร้านขายรถตรงเนี้ยนะก็มีเงิน
หลังคาร้านขายรถเนี่ยนะมีเงิน
ใช่แล้วเดี๋ยววนขึ้นไปก่อน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ฝน
โอ้ทางขึ้นอยู่ไหนอ่ะ
อืมหลังคาจะไปขึ้นยังไงอ่ะ
อ๋อนี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
เฮ้ยมีทางขึ้นอยู่จริงด้วย
ฮะเห็นเปล่ามีความลับอีกแล้วขอบอก
โอ้โอ้หลังคาเนี่ยนะมีทางขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไหนเงินอ่ะ
ไม่เห็นมี
มองเห็นเงินหรือเปล่า
ไม่เห็นพี่ฝน
อ้าวไม่มีเหรอ
หรือว่า
หรือว่าเราจะต้องกดตุ่มอะไรหรือเปล่า
มีด้วยเหรอ
ถามเพื่อนดีกว่าให้เพื่อนคอมเมนต์มาบอกก็แล้วกันบนหลังคานี้เราจะต้องกดตุ่มอะไรเพื่อที่จะหาเงินให้เจอหรือเปล่า
มันมีปุ่มอย่างนั้นด้วยเหรอ
อาจจะมีก็ได้นะปุ๊กปิ๊กไม่งั้นเพื่อนเขาไม่บอกมาหรอกนะ
บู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 
อืมแต่ที่แน่ๆนะ ข้างๆร้านขายรถตรงนี้มีเงินแน่นอน
ข้างร้านขายรถเนี่ยนะพี่ฝน
ถูกต้องเดี๋ยวพาไปดู
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว โอ้
ตะแคงข้างแบบนี้ก็กลับมาได้แฮะ
ยังดีนะเนี่ย
<laughs> สุดยอดไปเลยเห็นหรือเปล่า
เออมันสุดยอดตรงไหน
พี่ฝนเก่งอ่ะ
โอ้ขับดีๆดิ
นี่นี่เดี๋ยวไปตรงนี้ดีกว่า อันนี้จะต้องมีเงินแน่นอน
อันนี้เหรอ
ใช่แล้วเข้าไปในท่อระบายน้ำมีเงินชัวร์แหละ
มันจะอันตรายนะในท่อระบายน้ำเนี่ยพี่ฝน
ไม่อันตรายหรอกนะ
จริงๆต้องเอาเรือดำน้ำเข้ามาดิ
ฮะเออใช่จริงด้วยเดี๋ยวคราวหน้าเราเอาเรือดำน้ำเข้ามาดีกว่า
ไม่มีมีที่ไหน
นี่ไงเจอแล้วเงิน
ไหนเงิน
นั่นไงข้างหลังนั่นน่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวขอเก็บก่อนโหได้ตั้งสองพันแน่
สองพันเลยเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวออกออกตรงนี้ก่อนดีกว่า
อืมเราจะไปที่ไหนต่อ
ว่าแต่คุณผีเขาไม่ตามเรามาเหรอ
ก็นี่กลางวันมีที่ไหนอะ
ฮะกลางวันเขาจะไม่ตามมาเหรอ
ใช่แล้วโอ้ย
โอ้โห ชนเต็ม
โอ้ยขับกันยังไงนี่ฮะ
ๆขอโทษด้วยค่ะ
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
ไม่ไปซ่อมรถก่อนเหรอ
ไม่ไปเดี๋ยวไปตามหาเงินก่อน
เฮ้ยงั้นก็ขับไปดีๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ
เมื่อกี้มีเพื่อนเรากับคุณครูพละกระโดดข้ามรถเราไปได้ไงอะ
ไหนอะ
นั่นไง
โอ้เออใช่จริงด้วยเมื่อกี้เขากระโดดดึงออกมาจากไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะ
เอออะเดี๋ยว
ท่านรอง
เดี๋ยวโอ้โหเต็มเลยอะ
อืมพอเขากระโดดเสร็จแล้วเขาก็ยืนอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้มันเป็นความลับหรือเปล่า
หมายความว่าพอเราเก็บเงินในท่อระบายน้ำแล้วเราก็จะเจอความลับแบบนี้เหรอ
ก็อาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวต้องให้เพื่อนๆเขามาทดลองทำดูดีกว่านะ
แล้วสามคนนี่เขายืนหัวเราะอะไรกันอยู่นะ
ฮะไหนอ่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ฝนไปเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยก็แล้วกันนะ
โอ้โหห่วงเก็บตังค์อีก
นี่ไงตรงนี้ได้อีกแล้ว
ได้มาเท่าไหร่อ่ะ
สองพัน
สองพันเลยเหรอ
ใช่แล้วเยอะมากเลยล่ะ
โอ้โหอย่างนั้นล่ะครับ
ใช่แล้วล่ะครับป้าเหมียว <laughs> ตลกมากๆเลยล่ะครับป้าเหมียว
ใช่ไหมมุกนี้เยี่ยมสุดยอด
ตลกมากเลยค่ะฉันไม่เคยเจอมุกอะไรที่แบบขำขนาดนี้มาก่อนเลย
แล้วเขาทำอะไรกันนะพี่ฝน
<laughs> อืมเขาทำอะไรกันเขาหัวเราะอะไรกันใหญ่เลยอะ
อ๋อผมหมายถึงการที่เราเก็บของแล้วมีคนกระโดดลอยออกมาได้นะครับ
โอ้แบบนี้นี่เองเขาหัวเราะกันเรื่องนั้นเออเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์มะเหมียวคะคือว่าเดี๋ยวหนูจะทำบ้านหลังใหม่อย่าลืมส่งของไปที่บ้านด้วยนะคะ
ขอเป็นของสีขาวกับสีแดงนะครับ
อ๋อได้เลยมะเหมียวเดี๋ยวฉันจัดการให้ก็แล้วกันนะมะเหมียว
บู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 
เดี๋ยวหลังจากนี้นะตรงนี้ก็มีความลับเหมือนกัน
แต่ว่าตรงนี้มันอันตรายนะพี่ฝน
เอาหน้าเอาหน้าบินขึ้นไปแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยเบรกก่อนเบรกเบรกเออฮือ
บ อือหือรถบินได้
โถเอ้ยไม่เบรกก่อนเหรอ
ทำไงดีอ่ะ
พี่ฝนต้องเบรกก่อนดิ
เบรกก่อนเหรอ
อืม
ไม่ทันแล้ว
อืมเบรกกับตึกไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ทันแล้วทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะเดี๋ยวค่อยเอารถมายกแล้วกัน
ค่อยเอารถมายกงั้นเหรอ
รอฉันด้วยดิ
ปุ๊กปิ๊กมาทางนี้เร็วเข้า
ไปไหนต่ออ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เราไม่ได้เข้าบริษัทมาตั้งนานเราไปเก็บเงินในบริษัทกันดีกว่า
ยังเหลือให้เก็บอยู่อีกเหรอพี่ฝน
โอ้เหลือเยอะแยะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็น
ปุ๊กปิ๊กมานี่เร็วเข้า
ฉันไม่ไปได้เปล่า
ไม่ได้เราจะต้องไปด้วยกัน
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาไม่ได้แล้วทำไมเป็นท่านั้น
บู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 
เบอร์ตามฉันมานะเดี๋ยวฉันจะไปเก็บตังค์ที่อยู่ในบริษัทให้หมดเลยล่ะ
พี่ฝนสระผมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เมื่อวานนี้เอง
ทำไมผม
<laughs> ผมปิวสยายมากเหรอ
ผมมันพันไปพันมาล้อมหน้าล้อมหลัง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกเราเดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บตังค์แล้วนะ
<laughs> รีบไปเก็บเร็วเข้า
ตอนนี้มีอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เออทำไมวิ่งท่านั้นล่ะพี่ฝน
อ่าไม่แน่ใจหรือว่าจะเจ็บขาหรือเปล่า
เออมานี่เดี๋ยวพี่เอกดึงไปให้
มาเร็วเข้าทุกคนตอนนี้ฉันจะมาเก็บเงินที่อยู่ในบริษัทก่อนก็แล้วกันนะ
โอ้สวัสดีครับท่านประธาน
ท่านประธานครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเนี่ย
มากันหมดบริษัทเลย
วันนี้วันหน้าพวกเราจะมาทำอะไรกันล่ะครับ
อ๋อเขาจะมาเก็บเงินนะครับ
โอ้เงินมีเพียบเลยแล้วครับหัวหน้าหรือผมจะเรียกท่านประธานดี
แย่แล้วพี่ฝน
ว่าไงอ่ะ
เราจะออกได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนบินไปก็แล้วกัน
เอ้ยพวกเนี้ยเขาวิ่งมาชนเราอะ
นี่ไงพี่ฝนเจอเงินอีกแล้ว
อ้าวท่านประธานไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้ฉันจะมาเก็บเงินไปสร้างบ้านก่อนก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวสิครับเงินพวกนี้พวกเราเพิ่งเก็บมานะครับ
อืมเอาเถอะหน้าเงินพวกนี้เดี๋ยวจะต้องเอาไปใช้ทำอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายพวกนายอย่าไปแกล้งคนเข้าใจหรือเปล่า
ได้ครับว่าแต่ว่าเจ้าแมวตัวนี้มันเกะกะใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ไม่ได้นี่คือปุ๊กปิ๊กแมวของฉันห้ามยุ่งเด็ดขาดเข้าใจหรือเปล่า
รับทราบครับท่านประธานให้เราไปส่งไหมครับ
ไม่ต้องอย่าเบียดฉันเป็นใช้ได้
พี่ฝนอยู่ไหนแล้ววะ
พี่ฝนอยู่ข้างใน
ออกมาได้ยัง
นี่ไง <laughs> เดี๋ยว ขยับออกไม่ได้เลย
ดูวุ่นวายน่าดูเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะหยุดก่อนฉันบอกให้หยุดไง
อ๋อท่านประธานออกมาได้แล้วครับ
เฮ้อกว่าจะออกมาได้ลูกน้องล้อมหน้าล้อมหลังเต็มไปหมดเลย
พี่ฝนตัวพี่เอกบิดเบี้ยวไปแล้ว
ไม่เป็นไรตอนนี้เราน่าจะมีตังพอที่จะไปอัปเกรดบ้านของเราแล้วล่ะนะ
เดี๋ยวพวกเราจะตามไปส่งท่านประธานนะครับ
หัวหน้ารอพวกผมด้วยครับเดี๋ยวพวกเราจะตามไปส่งตามไปคุ้มครองให้ถึงบ้านเลยนะครับหัวหน้า
นี่ไงพี่เอกเลยไม่ค่อยอยากจะเข้ามาเนี่ย
ทำไมหรอ
เข้ามาทีไรออกลำบากทุกทีเลยอะ
เออเออใช่จริงด้วยแฮะ
เมื่อไหร่เราจะกลับมาสภาพปกติเนี่ย
กลับมาแล้วตอนนี้มีเงินพอที่จะเอาไปอัปเกรดบ้านแล้วล่ะ
อ้าวแล้วทำไมเปลี่ยนจากสีชมพูสีรุ้งมาเป็นขาวแดงดำเนี่ย
เอาก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนี่นะวันนี้จะมีบ้านแบบพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยล่ะขอบอก
ก็นั่นแหละมันพิเศษยังไงขาวแดงดำเนี่ย
เดี๋ยวก่อนไงเดี๋ยวให้ดูให้ดูเป็นขวัญตา
ขวัญตาเลยเหรอ
ใช่แล้วดูเป็นขวัญตาไม่เคยพบไม่เคยเจอ <laughs> ไม่มีใครทำ
มัน มันแปลว่าอะไรดูเป็นขวัญตาเนี่ยพี่ฝน
เอาก็ให้ดูไง
อ๋อให้ดู
ใช่แล้วนี่เดี๋ยวเราจะต้องมีอุปกรณ์เสริมเอาไว้ป้องกันประเทศซากุระของเราด้วย
ดู
นี่เรียบร้อยแล้ว
ดู ดู
ดูอะไรอ่ะ
อ้าวก็ดูไง
นี่ไงเรียบร้อยแล้ว
แค่นี้เหรอ
ใช่แล้วตอนนี้เราก็เรียกกำลังเสริมมาได้
แค่นี้เหรอ
<laughs> แค่นี้อ่ะ
อ้าวแล้วตกลงเนี่ยพี่ฝนไปดึงกำลังเสริมจากป้อมมาตั้งไว้บ้านเราทำไม
เอาก็ต้องมาตั้งไว้บ้านเราสิเพราะว่าที่ป้อมตอนเนี้ยนะมีโจรอยู่เยอะไม่มีที่จะฝากฝากแล้วนะ
หมายความว่าพี่ฝนจะเอามาไว้ที่นี่เหรอ
ใช่มาไว้ที่นี่ก่อนเดี๋ยวเผื่อจับโจรได้จะได้มาฝากไว้ที่นี่ก่อนไง
บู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  นี่แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย
เอาก็ต้องอยู่ที่บ้านเราไงปุ๊กปิ๊ก
อ๋อหนวกหูตายเลยอยู่ข้างๆฉันเนี่ยฮะ
หนวกหูที่ไหน ไม่หนวกหูสักหน่อยนึงอ่ะ
อืม แล้วแสงข้างบนนั่นปิดได้เปล่า
อ๋อตอนนี้ยังปิดไม่ได้เดี๋ยวฉันไว้โชว์ก่อน
นะโชว์ก่อนแล้วคืนนี้ต้องปิดนะไม่งั้นฉันนอนไม่หลับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะมีมีอะไรบางอย่างไททันสปีกเกอร์แมนเขากำลังจะบอกอะไรเรางั้นเหรอ
มีสิ่งรบกวนกำลังเดินทางเข้ามาครับผม
มีสิ่งรบกวนกำลังเดินทางเข้ามางั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ
แย่แล้วปุ๊กปิ๊ก คืนนี้เราจะต้องหากำลังเสริมเพื่อช่วยปกป้องเมืองซากุระของเราซะแล้วล่ะ
กำลังเสริมเนี่ยนะ
ใช่แล้วไททันสปีกเกอร์แมนเขากำลังบอกเราว่าตอนนี้ในเมืองกับประเทศซากุระของเรามีสิ่งผิดปกติอยู่นะขอบอก
ตรวจพบมนุษย์หนึ่งแล้วก็แมวหนึ่งครับ
อ้าวเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวนี่อาจารย์มะเหมียวนี่นา
ใช่แล้วอาจารย์มะเหมียวเขามาส่งของอ่ะ
ใช่แล้วฉันมาส่งของนะมะเหมียวเนี่ยพวกเธอนี่สร้างบ้านกันเก่งชะมัดเลยฉันไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะมะเหมียว
เยี่ยมไปเลยนะครับเนี่ย
สรุปว่าไททันสปีกเกอร์แมนเขาตรวจพบแมวกับมนุษย์หนึ่งคนก็คืออาจารย์มะเหมียวกับลุงไม่รู้งั้นเหรอ
น่าจะใช่นะพี่ฝนนะ
เออตกลง ตกลงสกีบีดี้ทอยเล็ตยังไม่มาใช่หรือเปล่า
ตูตรูตรูตรู Skibidi Toilet ยังไม่อยู่ในระยะตรวจพบครับผม
อืมถ้าอย่างนั้นแล้วก็วันนี้เราก็สบายแล้วล่ะนะ
บูบูบูบ
เดี๋ยวูพาไปดูข้างในก่อนดีกว่า นี่ตรงนี้มีที่ขังเอาไว้ด้วย
อืมขังข้างนอกเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วขังไว้ตรงนี้เดี๋ยวให้โบกับปุ๊กปิ๊กเป็นคนเฝ้า
อ้าวแล้วฉันต้องเฝ้าทำไมอ่ะ
อ้าวถ้านายไม่เฝ้าแล้วใครจะเฝ้าล่ะปุ๊กปิ๊ก
เออฉันว่าจะนัดออกไปหาลอล่าซะหน่อยคืนนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องทำงานก่อนฉันคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติมาถล่มเมืองเราแน่นอนเลย
ตอนนี้จะมีเหรอพี่ฝน
ต้องถามสปีกเกอร์แมนก่อน
ตรูตรูตรูยังตรวจไม่พบในบริเวณนี้ครับ
ถ้ายังตรวจไม่พบวันนี้ก็สบายไปก่อนก็แล้วกัน
ดีจังเลยนะที่ช่วงนี้จะไม่มีเรื่องเกิดขึ้นในเมืองซากุระของเรานะ
ตืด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 
อะไรอีกอะพี่ฝน
โอ้เสียงอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันว่าแล้วเชียวว่าจะต้องมีเรื่องต่อแน่นอน
มีเรื่องอีกแล้วเหรอ?